ตึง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 เปิดเกมมา มาฟาร์มกัน มาฟาร์มกัน เปิดเกมมาฟาร์มกัน มาฟาร์มกัน ฟาร์มแล้วเซนีก็ยังไม่พอใช่ไหมล่ะ มาเสกเงินเซนีแบบ easy easy กับเจน้ำกันดีกว่า เติมประหยัด เติมไวจัด เติมปลอดภัยชัดๆต้องเจน้ำการค้า เปิดให้บริการมาแล้วหลายปีชื่อนี้การันตีความชัวร์ แล้วก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ สนใจแล้วก็ทักที่เพจเจน้ำการค้าได้เลยจ้า
สวัสดีผู้ชมนะครับพบกับตอนวิดีโอนะครับ ก็หลังจากอัพ patch มานะครับ วันที่ 25 มีนานี้นะครับ ก็มีสิ่งหนึ่งที่ ดีมากๆนะ เยี่ยมมากๆเลยนะครับ ก็คือว่าเฟืองนั่นเองนะครับ ตัวเฟืองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เวลาที่เราจะอัพ ที่มันต้องการน่ะ มันจะต้องอ้อมนู่นอ้อมนี่นะครับ แล้วเส้นมันก็แบบว่าโอ้โหบางทีอ้อมไกลมาก แล้วก็ มันจะไปผ่านเฟืองที่เราไม่ได้ใช้ด้วยนะครับทำให้ เปลืองทรัพยากรในการที่จะ อัพ skill ที่เราต้องการมากๆนะครับ ซึ่งระบบใหม่เขาปรับมาเนี่ย คือ1เนี่ยเขาลากเส้นเชื่อมกันได้แบบ มากขึ้นนะครับ ก็อย่างยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณจะมาอัพอันนี้ใช่ป่ะ สมมุตินะคุณจะอัพใช่ป่ะ ปกติเนี่ยโอ้โหคุณต้องวนนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่มาแล้วก็วนโอ้โหกว่าจะขึ้น แต่ว่าคือของใหม่เนี่ย มันแบบทางลัดเว้ย มันคือแบบโชโชโชถึงเลยนะครับ ไม่ต้องวนแล้วนะครับ มันทำให้เราแบบ ไม่ไปโดนเฟืองที่เราไม่ต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าดีมากๆนะครับสำหรับGM เนาะยกนิ้วให้เลยนะครับทำให้ผู้เล่นแบบว่า ใช้เฟืองน้อยลงนะครับในการอัพเดี๋ยวก็เดินก็ reset ก่อนนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ ตรงกลางนะครับ มันจะมีให้ reset นะครับ เราก็สามารถที่จะ reset ได้เลยนะครับ โชะนะครับ นี่มันก็จะปลดเฟืองทั้งหมดออกมานั่นเองนะครับ แล้วเราก็ เอาเฟืองพวกนี้นี่นะฮะ เอามาทำการ อัพ นะครับที่เราต้องการได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่น ผมจับสุดนี่เลยนะ ดูนะปึ๊บโอ้โห ใช้เฟืองแค่ 12 เท่านั้นดูดิ ผมซูมมาหน่อยโอ้โหเนี่ยมันแบบ มันมาทางด่วนเลยอะแบบชุบโชโอ้โหเขาลากเส้นแบบว่ามันทำให้เราอัพเฟืองที่อยู่ไกลๆเนี่ยได้ ง่ายขึ้นมากๆนะครับ เนี่ยปุ๊บโอ้โหใช้แค่เนี้ยนะฮะ ก็ต้องบอกว่า อันนี้เป็นของพาลาดินนะผมจะอัพของตัวสาย sup อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัว Dying Recovery ก็คือว่าสมมติแบบเวลาเลือดคุณเหลือน้อยแล้วเนี่ย มันจะทำให้ Healing Effect ของคุณเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือได้รับ heal อะไรพวกนี้แรงขึ้นนั่นเองครับ จะได้แบบ ยืนนานๆหน่อยนะครับผม ปึ๊บ ต่อไปเป็นอะไรฮะ นี่นะครับ Provoke นะครับผม Provoke มันไงโอ้โหมันประหยัดมากอะ ดูดิมันวิ่งแบบ ทางลัดเข้ามาเลยอะโอ้โห แล้วก็ใช้แค่เฟืองที่เราจะอัพแค่นั้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ต่อไปเป็น Provoke เนาะหรือว่า Torch Alert นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือแบบปกติเรา Provoke ใช่ไหม มอนมันตีแรงขึ้นอันนี้ก็ทำให้ตีเบาลงนะครับ นี่ อัพ5จุดเลยนะครับผม อัพเฟืองก็สนุกดีนะผมว่ามัน บุ้งฟิ้งกระดิ่งกองแก้วนะครับ ต่อมาก็เป็น Battle Chance นะครับผม Battle Chance เนี่ยเอาไว้ heal นะครับ Battle Chance ตัว heal ให้เพื่อนเนี่ย ดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ Battle Chance คูเนี่ยอยู่สุดนี่เลยนะโหแต่ดูดิ มันแบบ ใช้ไม่กี่เฟืองเองนะครับ30 เฟืองเท่านั้นโช โช ต่อมาก็เป็น Earth Dive แล้วกันนะเอาไว้แบบว่าลด cooldown นะครับผม ลด cooldown Earth Dive จะได้แบบตบแลนได้รัวๆด้วยอย่างเงี้ย พอปะ เหลือๆอ่ะคือแบบอัพมาใหม่แบบโห คุณแบบว่าเลือกได้เลยนะครับว่า คุณอยาก <laughs> จะอัพอะไรเนี่ยจัดไปเลยจัดเต็มเลยนะครับผม โหอัพตอนแรกเนี่ยอัพ Earth Dive ไม่ครบนะและไอตัว Dying ก็อัพไม่ถึงด้วยนะครับ แต่พอรีมาเดี๋ยวๆขนาดอัพ ครบไปแล้วเนี่ย ยังเหลืออีกนะครับผม ต่อไปอัพอะไรต่อดีนะฮะ ก็ มันจะมีอีกอันหนึ่งที่ เป็น Endure ครับ เนี่ย Endure นะฮะ ปกติมันนับเป็นฮิตใช่ป่ะอันนี้มันก็จะนะครับเป็นนับเป็นเวลาแทนอะไรอย่างนี้นะครับผม ตึ๊บนะครับ ปึ๊บ นี่นะโอ้โหนี่ยังเหลืออีกนะครับ โอ้แจ่มมากนะ นี่ up HP เปอร์เซ็นต์ดีกว่านะครับ ได้ HP เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ เราเน้นถึกอยู่แล้วนะครับสายนี้ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าที่มันไม่แก้ก็คือไอ้ตรงเนี้ย สมมุติผมอยากจะ search คำว่าอะไรอ่ะ ง่ายๆเจาะเกาะ ไม่ขึ้นเว้ย ไม่ขึ้นนะครับผม ปุ๊บต่อให้ผมพิมพ์ถูกหรือยังไงก็ตาม ก็ไม่ขึ้น ต้องคลิก ถึงจะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคก็ รีวิวสั้นๆนะครับประมาณนี้สำหรับ การอัพเฟืองนะเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่ได้รีนะก็ไปรีและอัพใหม่นะครับมันจะใช้เฟืองน้อยกว่าเดิมทำให้เหลือแล้วก็ ไปอัพอย่างอื่นได้นะครับตัว damage ก็อาจจะเนี่ยลง ATK ข้างๆใช่ไหม หรือสายเวทก็ลง MATK ก็ได้นะครับหรือจะเอาแบบพวก status นะครับก็ได้เหมือนกันอย่างเช่นมันจะมีบางจุดที่ มีวิทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อนๆก็ เหลือไปลงส่วนนั้นได้นะครับตัวเราก็จะมี status เพิ่มขึ้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ